สำหรับวันนี้นะครับเป็นการเปิดวันแรกที่จะพาเพื่อนๆนะครับไปดูตัวเกมว่าตัวเกมนั้นเป็นอย่างไรบ้างต้องซื้อแพ็กอะไรถึงจะคุ้มนั่นเองครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูทั้งหมดหรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องของฟังก์ชันการหารายได้ว่าเราจะหายังไงได้บ้างนะครับหาเหรียญอย่างไรนะครับผมและมีอะไรมากมายนะครับในตัวเกมซึ่งเปิดวันแรกวันนี้นะครับจะนำพาเพื่อนๆไปดูจักรวาลของ Legends of YMIR ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเข้าสู่ตัวเนื้อหานะครับผมขอแนะนำสำหรับกลุ่ม Legends of YMIR และ Night Crows ของ Thailand ครับใครที่สนใจที่อยากจะเข้ากลุ่มครับมีผู้ติดตามอยู่ที่ 1.3 แสนตรงนี้เนี่ยใครที่ชอบพูดคุยสื่อสารหรือว่าแลกเปลี่ยนในเรื่องของเพชรขาวนะครับในการหาได้จากในเกมเนี่ยมี rate บอกเราอยู่แล้วครับและเราสามารถปล่อยตัวละครที่เราสุ่มได้ตัวดีๆอย่างเช่นคนนี้ครับสุ่มได้ตัวแดงนะครับอยากจะปล่อยก็สามารถมาโพสต์ขายได้จากตรงนี้ครับผมในกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มคนจริงครับมีอยู่ 1.3 แสนนะครับค่อนข้างที่จะ active มากๆนะครับอยากจะขายอีเมลไก่ต่างๆนะครับที่ใครเติมไปแล้วแล้วก็อยากจะมานำมาขายตรงนี้ก็อย่าลืมครับเราสามารถเข้าไปดูแอดมินกลุ่มได้นะครับแอดมินกลุ่มจะมีทั้งหมดนะครับอยู่ที่4คนสำหรับกลุ่มนี้นะเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปและสื่อสารว่าเราอยากจะขายของเราอยากจะขายเพชรอยากจะขายอะไรก็สามารถติดต่อแอดมินกลุ่มได้ครับทั้งหมดนี้คือผู้ดูแลของกลุ่ม 1.3 แสน Legends of YMIR ฝากไว้แค่นี้ครับใครที่สนใจใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน easycard Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ Line แอด 3 ก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UG Phone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UG Phone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิมซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้หัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับครับทีนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับผมเพื่ออธิบายให้เพื่อนเข้าใจนะในการหลักการในการหานะครับสำหรับตัวเหรียญ เริ่มแรกกันครับเราเข้ามาดูที่ตรงกระเป๋าเหรียญนะครับซึ่งกระเป๋าเหรียญเนี่ยมันมีในการ swap นะครับแค่เป็น WEMIX นะครับและ sWEMIX นะครับผม swap มาแบบนี้เลยนะครับ swap แบบนี้เลยนะแล้วก็นะครับในการแลกเปลี่ยนก็เอา WEMIX แลกเป็น sWEMIX ก็ได้นะครับเอาไปทำอะไรนะครับเอาไปทำอะไรเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับผมเราเข้าไปที่ตรง staking นะครับผม staking เนี่ยมันจะมีลักษณะอยู่3อย่างนะครับ1ก็คือ sWEMIX sWEMIX ก็คือเหรียญนี้ใช่ไหมครับ เราก็เอา sWEMIX เนี่ยทำการฝากนะครับเข้าไปเพื่อ staking ก็ได้นะครับพอเรา staking เราก็จะได้รับผลกำไรตามดอกเบี้ยนะครับเราก็เห็นดอกเบี้ยแบบนี้อันนี้ก็คือการหารายได้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการฝาก staking 2ก็คือ gWEMIX นะครับ gWEMIX ก็คือหาได้จากในเกมนะครับผมเราก็สามารถนำ gWEMIX ของเราเนี่ยนำมาฝากในอัตราดอกแบบนี้ได้นะครับอันที่3ก็คือเหรียญ Yggdrasil นะครับก็สามารถหลอมได้จากในเกมเหมือนกันครับก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ยแบบนี้ gWEMIX นะครับผม gWEMIX เนี่ยเขาก็จะบอกอยู่แล้วนะครับว่าในแต่ละเซิร์ฟเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะครับในแต่ละเซิร์ฟเห็นไหมครับหอแห่งทองคำนะครับอาจจะมีแร่ทองคำนะครับประมาณนี้ Boss Raid นะครับพื้นที่ขัดแย้งและก็ภาษีที่เราจะต้องจ่ายนะครับและจากนั้นนะครับเขาก็จะรายละเอียดออกมาว่าโควตาในต่อรอบสัปดาห์นะครับจะมีแร่ทองคำอยู่เท่าไรชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ไล่ลงมาเลยครับ Boss Raid อยู่เท่าไรนะครับนี่เห็นไหมทีนี้พอเราได้ gWEMIX เนี่ยเราเข้าไปที่หลอมครับเราเห็นหลอมตรงนี้ไหม ก็จะต้องใช้นะครับแร่ทองคำ100,000แลกเป็น gWEMIX นะครับแล้วเราเอา gWEMIX เนี่ยไป staking ก็ได้นะครับผมประมาณนั้นอันนี้ก็คือหลักการในการหาและจากนั้นก็คือเหรียญ Yggdrasil นะครับผมตรงนี้นะแต่เหรียญ Yggdrasil เนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามันหาจากไหนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะสำหรับตัวเหรียญนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการในการหลอมนะครับต้องใช้วัตถุดิบอะไรยังไม่รู้นะครับตรงนี้ก็อธิบายแบบคร่าวๆพอสังเขปนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจนั่นเองตรงนี้เนี่ยเราจะได้รู้กันแบบชัดเจนก็คือ level 40นะครับตรง station หรือสถานีนะครับเราถึงจะรู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันหาจากไหนได้บ้างนะครับผมและต่อมาก็คือตลาดนะครับตลาดกลางเนี่ยนะครับจะเปิดตาม quest นะครับผมนี่เทพนิยายนะเมื่อเสร็จ quest มันถึงจะเปิดให้กับเรานะครับในการขายของแล้วก็เทพแห่ง ทองคำนะครับ level 25แล้วก็ WEMIX Plus นะครับผม level 32 ฟังก์ชันพวกนี้ก็คือเกี่ยวกับ NFT ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็คือการหารายได้เนาะหลักการก็คือเราจะพูดถึงในตัวเกมครับตัวเกมก็จะมีกาชาให้กับเราเนี่ย3รูปแบบ Costume นะครับ Costume เนี่ยหลักๆก็เหมือนกันครับแต่ข้อดีนะครับของเกมภาคนี้ ดีหน่อยก็คือเขาแจกธารแดงนะครับในกิจกรรมตรงนี้เห็นไหมครับอิเวนต์นะครับผมซึ่งให้เราเนี่ยทำภารกิจพวกนี้ทั้งหมดครับจนครบทั้งหมด6นะครับก็คือ level 50อะ เอาง่ายๆครับ level 50ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยทำภารกิจง่ายอยู่แล้วนะครับในการไปหาจุดชมวิวต่างๆค้นหาเทพนิยายเบาะแสนะครับทำให้มันครบหมดแล้วเราจะได้นะครับธารแดงมาตรงนี้ครับผมเราจะได้ธารแดงอยู่แล้วถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องการเติมกาชานะครับ2ก็คือคู่หูแดงนะครับนี่เห็นไหม สัตว์แดงนะครับนี่ตรงนี้เลยนะทุกคนได้กันอยู่แล้วนะครับก็คือถึง level 50เนาะพวกนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกิจต่างๆนะครับที่เราจะต้องทำเนี่ยของแจกเยอะอยู่นะครับได้เรื่องอยู่นะครับถือว่าโอเคอยู่ในเรื่องกิจกรรมต่างๆที่เขาแจกขึ้นมาให้กับเรานะครับ ต่อมาก็คือในคู่หูเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นธารนะตรงนี้นะครับแล้วก็ อีกทางหนึ่งนะครับก็คือสัตว์ขี่แล้วก็สัตว์บินนะครับเกมนี้สัตว์บินเนี่ยจะเป็นเรื่องของได้ EXP ในการล่าด้วยนะครับผมเพิ่ม damage ให้กับเราได้ค่อนข้างเยอะนะ สัตว์ขี่จะเป็นเรื่องของพลังป้องกันนะครับผมและก็น้ำหนักของกระเป๋านะครับยิ่งเราได้ตัวสัตว์เลี้ยงที่มันดีมากขึ้นนะครับเราก็จะได้ในส่วนของ การบรรจุนะครับของในกระเป๋าของเราได้หนามากขึ้นนั่นเองครับหลักๆที่จะพาเพื่อนๆนะครับไปพูดถึงก็คือเรื่องของแพ็กนะครับว่าเราเนี่ยจะเติมแพ็กอะไรบ้างถึงจะคุ้มนั่นเองครับคือเกมนี้เนี่ยถ้าเรานะครับไม่เติมแพ็กก่อนใน shop เนี่ยแพ็กอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่เติมเนี่ยเราจะไม่สามารถเปิดกาชาได้นะทุกคน เราต้องเติมแพ็กก่อนเราถึงจะเปิดกาชาตรงนี้ได้นะครับอะเราเข้าไปดูแพ็กครับผมต่างๆนะแพ็กเกมนี้ก็คือเป็นมิตรกับสายงบน้อยมากนะครับเรามาดูแพ็กแรกครับก็คือการฉลองเปิดตัว เราสามารถซื้อ100เพชรได้ครับก็จะมีส่วนของเรื่องของ buff นะครับเสบียงต่างๆที่เราจะต้องได้ใช้งาน100เงินนะครับอันนี้ฟรีนะครับ step ที่2ก็คือ step นี้จะได้การันตีสีฟ้านะครับร่างฟ้ามาใช้ก่อนนะครับผมเราเสียแค่ประมาณ30บาทนะครับ30บาทนะเราก็จะได้1ก็คือกาชา11ใบนะครับแล้วก็ใบ buff EXP นะครับ build ของต่างๆพวกเรานะแล้วก็สัตว์บินด้วยนะครับตรงนี้และเราสามารถซื้อตรงนี้ด้วย100เงินนะครับและเราจะได้การันตี ทานฟ้านั่นเองมาใช้งานก่อนนั่นเองครับ2นะครับก็คือกาชาหลักๆเลยนะครับเราก็สามารถซื้อกาชาตรงนี้ได้นะผมก็เริ่มที่จะเหมาเกือบหมดแล้วนะครับผมกาชาแต่ว่า rate กาชาคือโหดมากนะครับใครที่ได้ทานแดงตั้งแต่วันแรกอะถือว่าดวงดีสุดๆแล้วนะครับผมอะผมก็จะเติมให้กับเพื่อนๆดูก็ได้นะครับตรงนี้นะวิธีการเติมเนี่ยเกมนี้มันค่อนข้างดีครับดีเพราะอะไรครับมันสามารถเติมได้หลายช่องทางมาก1ก็คือ WEMIX ใครมี WEMIX อยู่ก็สามารถเติมตรงนี้ได้ใครมี YMIR Cash ที่สามารถซื้อ NFT จากกิจกรรมก่อนล่วงหน้าเกมจะเปิดนะครับก็จะได้ Cash เนี่ยมาค่อนข้างเยอะสามารถซื้อตรงนี้ได้3ก็คือสามารถซื้อได้จากเงินดอลลาร์นะครับ4ก็คือสามารถซื้อได้จาก Point YMIR ที่เขาแจกให้กับเรานะครับประมาณ150นี่แหละคนละ150นะครับก็คือส่วนลดมันเป็นส่วนลดได้นะครับถ้าเราจะซื้อ ตรงนี้มันจะเด้งเข้า Pay WEMIX เลยนะครับถ้าใครใช้ Pay WEMIX นะก็ให้เข้า Pay WEMIX เลยนะครับถามว่าผมแนะนำให้ซื้อไหมถ้าใครไม่สนใจเรื่องกาชา ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับถ้าใครไม่สนใจเรื่องกาชาไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรดีหรือว่าสำคัญเยอะขนาดนั้นนะครับมันมีแต่กาชาทั้งนั้นเลยนะครับถ้าให้ผมแนะนำว่าซื้อแพ็กไหนดีและคุ้มนะครับแนะนำว่าให้เรานะครับเข้ามาที่สิทธิประจำวันสิทธิประจำวันมันจะมีอยู่4แพ็กผมจะอธิบายง่ายๆมันจะมีแพ็กเล็กแพ็กใหญ่นะครับแพ็กเล็กอันแรกก็คือ gWEMIX Silver นะครับ 2.99 ดอลตรงนี้เนี่ยเราจะได้ buff ตรงนี้นะครับทุกวันในเวลา28วันนะครับรายเดือนนั่นแหละจะได้ อัตรา drop ชิ้นส่วน gWEMIX ด้วยเราจะได้เอาชิ้นส่วน gWEMIX เนี่ยไป craft เป็น gWEMIX นั่นเองนะครับในการหารายได้ของเรา มันจะเป็น buff ทุกวันเลยนะครับเวลาเราลงดันนะโอเคไหมครับดันหอคอยนั่นแหละอย่างที่บอกนะครับตรงนี้และยังไม่พอครับยังได้ชาร์จเวลาหอคอยทองคำด้วย4ชิ้นทันทีนะครับอันนี้ก็คือแพ็กเล็กแพ็กต่อมาครับที่เป็นแพ็กเล็กเหมือนกันก็คือเสบียงระดับชั้นต้นตรงนี้เราจะได้ buff ตรงนี้ครับ EXP การล่าบวก 5% เห็นไหมครับทุกอย่างเลยเงิน 5% ออฟบอทออฟไลน์ 5% แล้วก็ได้รับทำ quest เพิ่มขึ้นอีก2นะครับแล้วก็ได้รับเพชรไปเลยแต่ถ้าใครชอบของใหญ่ๆนะครับเรามาดูตั้งแต่ gWEMIX Go นะครับนี่ของใหญ่จะได้เปอร์เซ็นต์ที่มันเยอะมากขึ้นครับอัตราในการ drop 5% นะครับแล้วก็เพิ่มเวลาหอคอยทองคำฟรี3ชั่วโมงนะครับเป็นรายสัปดาห์นะแล้วก็ได้เพชรด้วยถ้าใครชอบแพ็กใหญ่นะครับของแพ็กเสบียงก็เป็นแพ็กนี้เลยครับจะได้นะครับ EXP ในการล่าเพิ่มขึ้น 15% นะครับตรงนี้ถ้าใครชอบอันนี้ก็คือเติมแล้วคุ้มที่สุดนะครับคุ้มที่สุดใครจะเติมนะให้เติมตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นตรานะครับหรือประดับ shop ประดับอีกาเหมือนในโครนั่นแหละนะครับผมนี่เราสามารถซื้อตรงนี้แล้วไปตีบวกได้กาชาที่คุ้มอะไรนะครับผมแนะนำว่าคิดดีๆนะถ้าใครจะซื้อกาชานะครับ ผมอัญเชิญเลยแล้วกัน3โลนะครับเราไปดูครับ3โลนะอ้าวมาแดงครับมาแดงนะมาแดงนะมีลุ้นฟ้ากับลุ้นแดงครับ ปึ๊บดูเอฟเฟกต์ครับผมดูเอฟเฟกต์ก่อนปุ้มๆๆแดงออกเปล่า ปึ๊บ ปุ๊บอุ๊ยเหมือนเอฟเฟกต์สวยปึ๊บปึ๊บ แดงเปล่าเนี่ย มีแดงไหมโอ้ฟ้านะครับผมเห็นไหมเรียบร้อยแตกนะครับแตกไป1นะได้เวทฟ้านะครับผม โอ้โฮ ไม่ได้ง่ายนะกว่าจะได้สีแดงแบบนี้นะครับไม่ง่ายเลยนะทุกคนนะ กาชาเกมนี้คือ โหดอะสำหรับผมนะมีอะไรบ้างนะเออกาชามันจะมีหลายๆรูปแบบนะอันนี้ก็จะอีกกาชาหนึ่งนะครับกาชานี้จะเอาไว้ใช้อัปเกรดทานของเรานะครับหรือ costume ของเรานั่นแหละพวกนี้จะเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดนะครับผมอัปเกรดนะพวกนี้ไม่ใช่ทานอะไรนะ แต่พวกนี้มันจะเป็นของอัปเกรดนะครับ เราก็ไปเปิดตรงนี้ก่อนนะครับเราจะเลือกกาชานะครับที่ ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้อีก10 8ใบนะ8ใบเห็นไหมเราเน้นกาชาอย่างเดียวเลยอันนี้ deck นะครับไม่เกี่ยวกับกาชาเนาะอันนี้จะเป็น buff นะครับ buff EXP ต่างๆอันนี้จะเป็นอีกกาชารูปแบบหนึ่งสัตว์ปีกเนี่ยถ้าได้สัตว์ปีกดีๆนะครับตัวฟ้าดีๆนะเราจะได้นะครับผมในส่วนของEXP ที่มันสูงมากขึ้นนะครับโอ้สีฟ้าหมดเลยนะครับทุกคน ไม่ได้ลุ้นเลยนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับโอเคเราจะไปเปิดกาชาตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ก่อนนะ8ใบนะครับปึ้ง แล้วก็ไปเลือกตรงนี้นะครับผมจะเลือกกล่องนี้นะ กล่องนี้จะเป็นวาคิลี่นะครับกล่องนี้จะเป็นคู่หูผมจะเอาวาคิลี่ก่อนนะครับ ไปกันต่อครับผมมาลุ้นกันยาวๆครับในส่วนของกาชาจะมีแดงให้เราหรือเปล่าครับไปกันต่อครับอีก8โลครับผม โอ้โฮ ขาวเลยครับผมนี่นะ ถ้าออกแดงเพื่อนๆก็สามารถตามผมได้นะถ้าไม่ออกแดงก็อย่าตามนะครับผมแนะนำมา คือเราสังเกตไหมครับพอเราเปิดออกมาเนี่ยถ้ามันซ้ำนะถ้ามันซ้ำมันจะมีลูกแก้วนี้เห็นไหมลูกแก้วแดงๆเนี่ยออกมานะครับ สังเกตตรงนี้นะ ดูนะโอ้โฮไม่มีแดงเลยอะทุกคนดูดิ กี่โลอะ50นะครับ50กว่าใบนะไม่มีเลยนะโอ้โฮ นี่นะครับ Berserker ไป ดูนี่นะครับผมมันจะมีลุ้นแค่ ฟ้ากับแดงนะครับจะออกหรือเปล่าโอ้โฮออกฟ้าทุกคน เจ็บปวดรวดร้าวนะครับ เจ็บปวดรวดร้าวจริงๆแดงจะมาแบบไหนปึ้มเป็นสีหรือเปล่าถ้าแบบนี้สีฟ้าเปล่า ถ้าไม่มีสีอะไรนะเออจริงด้วยครับสีฟ้านะครับโอ้ เจ็บปวดรวดร้าวนะครับนักเวทสีฟ้าอีกแล้ว ปึ๊บโอ้โฮมารัวๆเลยครับมาให้ลุ้นรัวๆเลย ปั๊บปึ้ง ขอดูเอฟเฟกต์สีแดงหน่อยเหอะ ปุ้ม มาแบบไหนโอ้โฮฟ้ารัวๆ อะฮะ ฟ้ารัวๆเลยอันนี้ขาวนะครับผมพอได้ลุ้น2ใบได้ฟ้า2อันนี้ก็โอเคเราก็เอาการันตีดีกว่านะครับจบๆไปอันนี้จะเป็นการันตีนะครับการันตีแดงนะ90ครั้งไปนี่ไงโอ้โฮออกตรงสายด้วยนะครับผม ก็ออกตรงสายเฮ้ยมันตรงสายอยู่แล้วใช่เปล่าเออมันตรงสายอยู่แล้วใช่เปล่า เดี๋ยวเราไปดูตัวแดงของเรานะครับตัวนี้นะครับ 8,200 นะ 8,200เราต้องดูค่าหลักๆก็คือพลังโจมตีนะครับพลังโจมตีแล้วก็ damage ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ skill ที่เราจะใช้ว่า skill ไหนดีไม่ดีนะครับอันนี้มีถ้าตัว top ใช่ไหมตัว top มันจะเป็น 8,800 นะครับนี่ตัวนี้ จะเป็นตัว top นะครับเป็น skill damage นะที่ปลุกพลังขึ้นนะครับนี่ damage skill นะครับที่มันแรงมากขึ้น damage เวทมนต์เนี่ย 28% นะครับแล้วก็ damage นี่368ตัวนี้เนี่ยมัน344ใช่ไหมใช้จ่าย300นะครับครั้งแรกนะเออ อะลองดูครับใช้จ่ายครั้งแรก300สามารถรีไปเป็นสายอื่นได้ด้วยนะครับเฮ้ยดีนะ เออสามารถรีไปเป็นสายอื่นได้ด้วยครับขอรีตรงนี้นะครับปึ้ง300ไป ปุ๊บอ๋อ ตัวไหนเนี่ย ดีเปล่าเนี่ย 8,900 นะครับอุ๊ยเหมือนจะดีนะทุกคนเปลี่ยนทานนะขอดูร่างทานใหม่หน่อย ร่างทานการันตีของเราอะมันจะขนาดไหน เออ เกมนี้ก็คือเราสามารถนะครับ เลื่อนขั้นได้เราสามารถ level up ให้กับตัวละครของเราได้นะครับ โดยการเลื่อน level up เนี่ยมันต้องมีวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบในการเลื่อน level up นะทุกคน เนี่ยตัวนี้นะครับผมจะเป็นการเลื่อน level นะครับอันนี้ก็จะเป็นกาชาที่เป็นวัตถุดิบในการเลื่อน level นะครับของกาชาของเราสมมุติว่าเราอยากจะให้มันเก่งมากขึ้นอะนะเราก็มาที่เลื่อน level นะครับแล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็อย่างนี้ครับ เห็นไหมมันจะเลื่อน level นะครับจะเป็น EXP ให้มานะครับค่า stat ของมันมันก็จะเพิ่มขึ้นมันก็จะเก่งขึ้นด้วยนะครับเราไปดูร่าง แดงของเรานะครับนี่ร่างแดงของเราสวยไหม ร่างดีนะครับร่างดีดีกว่าเดิมนะดีกว่าเดิมทีนี้เราก็เหลือตัวสัตว์แดงนะครับสัตว์แดงนะที่เราจะต้องหานะครับผมประมาณนั้นโอเคถ้ามันได้ซ้ำนะครับมันจะกลายเป็นวัตถุดิบในการสร้างแบบนี้และเราสามารถนำไปสุ่มร่างแดงได้อีกครั้งนะครับโดยการสุ่มร่างแดงของเราเนี่ยมันจะใช้ 10% นะครับหรือคู่หูแดงผมได้สัตว์ผมได้แดงแล้วใช่ไหมผมจะไปเอาคู่หูในการสร้างนะครับค่อนข้างที่จะตึงอยู่นะตึงอย่างไรครับสมมุติว่าผมจะสร้างนะ200นะครับ200ก้อนนะเห็นไหม อัตราในการติดนะครับแค่ 10% นะไม่ได้แบบโอ้โฮ ขนาดนั้นนะทุกคนมันคืนแค่50เองนะ โคตรเอาเรื่องนะครับผมไม่ได้แบบว่าง่ายๆนะ ผมว่าเอาแต้มนี้เนี่ยไปทำอย่างอื่นนะครับคุ้มกว่าอีก 10% เนี่ยมันไม่ได้แบบว่าโอ้โฮจะออกให้เราสำเร็จง่ายๆนะครับถ้าใครติดก็คือดวงดีอะทุกคน 10% เองนะครับ ไกด์ในส่วนของทริกเล็กๆน้อยๆนะครับจะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบในคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วย